เด็กๆ คะ อาหารที่เรากินเข้าไปนั้น มีการรับรสที่แตกต่างกันค่ะ และเรารับรู้รสชาติต่างๆได้อย่างไร เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูกันนะคะ รสชาติพื้นฐานที่เรารู้จักก็คือเปรี้ยว เค็ม หวาน ขม นะคะ โดยมีตำแหน่งรับรสด้วยกัน 4 ตำแหน่งค่ะ รสชาติเปรี้ยวจะอยู่ตรงขอบลิ้นด้านข้างค่ะ รสชาติเค็มจะอยู่ที่ขอบลิ้นด้านหน้าค่ะ รสหวานอยู่ที่ปลายลิ้นค่ะ และรสขมอยู่ที่โคนลิ้นค่ะ และการรับรู้รสก็ยังต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ นั่นคือกลิ่น สี ความร้อน ความเย็นของอาหารแต่ละชนิดค่ะ จะทำให้การรับรสของเราสมบูรณ์แบบขึ้นค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับลิ้นและการรับรู้รสไปแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆดูภาพที่ขึ้นหน้าจอค่ะ แล้วเด็กๆ stop ไว้ก่อนเลยนะคะ stop คือหยุดนั่นเอง หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆไปลองหาวัสดุต่างๆตามภาพนี้ค่ะ ว่ามีไหมที่บ้าน มีน้ำตาลไหม มีมะนาวไหม มีมะยมไหม มีเค้กไหม มีมะระไหม แล้วมีน้ำปลาหรือเปล่า ที่บ้านมีน่าจะมีเกลือนะคะ แต่สะเดาเนี่ยจะหายากหน่อย เด็กๆหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วไปเดินสำรวจในบ้านซิว่ามีอะไรบ้าง หยิบมาเท่าที่มีนะคะ อันไหนไม่มีไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดว่าโอ้จะต้องไปหาซื้อ ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนครูแอมอาจจะเตรียมให้ได้ แต่ตอนเนี้ยเด็กๆอยู่ที่บ้าน เอาเท่าที่มีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกรสชาติอาหารไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆหาวัตถุดิบมาเจอแล้ว มีสิ่งไหนชิมสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เราไปเริ่มที่ภาพแรก ภาพน้ำตาล ใครมีน้ำตาลอยู่บ้าง ลองชิมสิคะ รสชาติเป็นยังไงน้ำตาลมีรสชาติหวานนั่นเองค่ะรสชาติหวาน เราเอาตัว A มาใส่ในกรอบสีชมพูนี้เลย ว่าเจ้าน้ำตาลเนี่ยมันมีรสชาติหวานนะ ต่อมาค่ะ ใช้เสร็จแล้ว กากบาททิ้งด้วยนะคะ เวลาทำแบบฝึก ภาพต่อไปค่ะมะนาว ใครมีมะนาวอยู่ใกล้ตัวบ้างคะ ลองบีบเข้าไปซิ ลองชิมซิ บีบเข้าไปในปากเลย มันมีรสชาติยังไงคะ มะนาวมีรสชาติเปรี้ยวเรานำอักษร B มาใส่ในช่องสีเขียวเลย รสชาติเปรี้ยวค่ะ ต่อมา บ้านใครมีมะยม ลองชิมมะยมดูสิคะ ว่ามีรสชาติยังไง มะยมมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกับมะนาวเลยค่ะ เราก็นำตัว C มาใส่ในช่องสีเขียวเช่นกันค่ะ ต่อไปใครมีเค้กบ้างคะ ลองชิมให้ครูแอมหน่อยว่ามันมีรสชาติยังไง รสเค้กส่วนใหญ่ก็จะหวานอร่อยอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉะนั้นนำตัว D ไปใส่ในช่องสีชมพูเลยค่ะ ต่อไปมะระค่ะ โอ้ครูแอมว่าไม่น่าจะมีทุกบ้านแน่เลย แต่มะระเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีรสชาติขมค่ะ ครูแอมกินก็ยังขมเลยค่ะ นำตัว E ไปใส่ในช่องสีแดงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ทุกบ้านมีแน่นอน แต่เวลาชิมอย่าชิมเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มจนเกินไปค่ะ ให้ใช้ปลายลิ้นแตะๆพอนะคะ นั่นคือน้ำปลานั่นเอง เด็กๆรสชาติน้ำปลามีรสชาติยังไงคะ เค็ม ฉะนั้นเอาตัว F ไปใส่ในช่องสีน้ำตาลเลยค่ะ ต่อไป เกลือ ทุกบ้านน่าจะมีค่ะ เหมือนเช่นน้ำปลานะคะ แตะนิดเดียวพออย่าชิมเป็นช้อนนะคะ เดี๋ยวแสบคอกันพอดี เกลือมีรสชาติยังไงคะเด็กๆ ลองชิมหรือยัง เกลือมีรสชาติเค็มเหมือนกับน้ำปลาเลยค่ะ เอาตัว G มาใส่ในช่องสีน้ำตาลค่ะ สุดท้ายสะเดา สะเดาเป็นผักชนิดหนึ่งเหลืออยู่ช่องเดียวแล้ว สะเดามีรสชาติขมเหมือนกับมะระเลยค่ะ นำตัว H มาใส่ในช่องสีแดงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอนุกรมกันนะคะ เวลาการทำอนุกรมเนี่ย เราต้องมองภาพรวมๆก่อนว่ามีภาพอะไรอยู่ในข้อนั้นบ้าง แล้วเราก็จะมาแบ่งกลุ่มค่ะ มาจัดกรุ๊ปให้มันนะคะ อันนี้ลองดูตัวอย่างนะคะ ในภาพเห็นไหมคะ จากภาพมีแค่น้ำปลากับมะนาวเท่านั้นเอง เราก็มาแบ่งกลุ่มอย่างนี้ค่ะ กลุ่มในกลุ่มสี่เหลี่ยม ในกรอบสี่เหลี่ยม มีมะนาวน้ำปลา กรุ๊ปที่2ก็เป็นมะนาวน้ำปลา กรุ๊ปที่3ก็เป็นมะนาวน้ำปลา กรุ๊ปที่4ก็ต้องเป็นมะนาว อะไรหายไปคะ น้ำปลานั่นเองค่ะ ต่อมาเราลองมาทำกันดูค่ะ ข้อที่1จากในภาพมีแค่ลูกมะระกับน้ำตาล เดี๋ยวเรามาแบ่งกรุ๊ปกันค่ะ มะระน้ำตาล มะระน้ำตาล กลุ่มนี้ก็มะระน้ำตาล ฉะนั้นภาพที่หายไปก็ต้องเป็น มะระนั่นเองค่ะ มะระน้ำตาลค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ทองหยอดมีรสชาติหวาน มะยมมีรสชาติเปรี้ยว มีแค่ภาพทองหยอดกับมะยมนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งกรุ๊ปกันค่ะ กรุ๊ปที่ 1 ทองหยอดมะยม กรุ๊ปที่ 2 ทองหยอดมะยม เรามาดูตรงที่ครบก่อนค่ะ กรุ๊ปที่ครบก่อนค่ะ กรุ๊ปที่ 4 ทองหยอดมะยม กรุ๊ปที่หายไป อะไรหายไปคะเด็กๆ ทองหยอดแล้วก็ต้องเป็น มะยมนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบกันเองถูกหรือเปล่าคะ หรือรอครูแอมเฉลย เรามาดูข้อต่อไปค่ะ โอ้ย ข้อนี้มีภาพมากกว่า 2 ภาพแล้วนะคะ มีเค้ก มะระ มะนาว เดี๋ยวเรามาจัดกรุ๊ปกันค่ะ กรุ๊ปที่ 1 เค้ก มะระ มะนาว กรุ๊ปที่ 2 ก็ยังเป็นเค้ก มะระ มะนาว กรุ๊ปที่ 3 เค้ก มะระ มะนาว กรุ๊ปที่ 4 เค้ก อะไรหายไปคะ มะระนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสระอึกันค่ะ และเรามาอ่านคำที่ผสมด้วยสระอึกันนะคะ คำแรกค่ะ ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง คำที่สองค่ะ ตอ อึ กอ ตึก คำที่สามค่ะ บอ อึ งอ บึง คำที่สี่ค่ะ ดอ อึ งอ ดึง เด็กๆ คะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว ให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีฟ้านะคะ เสาร์อาทิตย์อย่าลืมทำแบบฝึกภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วยนะคะ แต่จบจากคลิปนี้เรายังไม่จบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปบวกเลข เราไปคิดเลขเร็วกันค่ะ ให้เด็กๆหยิบสมุดคณิตศาสตร์เตรียมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขียนวันที่ เขียนตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทย แล้วก็ลอกโจทย์ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ไปดูคลิป ทำตามคลิปที่ครูแอมสอนบวกเลขนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะ